สวัสดีค่ะ หลังจากที่อาจารย์ไอติมได้ฟันมาแล้วเลข 5 1 ตัวนะคะ ของหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ อาจารย์ไอติมก็ได้ปล่อยออกมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นเลขที่อาจารย์ไอติมบอกว่าชอบมากค่ะ จะเป็นเลขตัวไหนเราไปรับฟังรับชมกันได้เลยค่ะ
1 1 16 สิงหาคมชอบ 1 แต่จะ 1 อะไรไปติดตามในกลุ่มลิงก์ข้างบนนะคะ ชอบ 1 นะฮะ อีกไม่เกิน 100 คนใครจะเข้ากลุ่มเข้าเลยค่ะ ลิงก์ด้านล่าง เริ่มเลยค่ะ ทุกคนค่ะ และเป็นช่องทางที่ติดต่อกับไอติมได้โดยตรงเลยนะคะ